เปิดร้านไอติมในฝันแมท ภีรนีย์ที่ทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เปิดให้ที่เขาใหญ่ ในขณะที่ด้าน แมท ภีรนีย์ก็กลายเป็นนางเอกสาวที่ถูกโยงเป็นมือที่สามระหว่าง อ้ำพัชราภาไฮโซโพก ก่อนผู้จัดการจะออกมาเปิดปากยอมรับจับมือจริง แต่แค่ทักทายเพราะมันเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้น จับมือทักทายแต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอน และขอย้ำว่าสัมพันธ์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ ยังเหมือนเดิมอีกทั้งงานนี้ มดดำคชาภาก็ได้เผยอาการล่าสุดแมท ภีรนีย์ ว่ามีความเครียดหลังเกิดเรื่องดราม่า และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดร้านไอติมในฝันของแมท ภีรนีย์ที่ทายาทโบนันซ่า สงกรานต์ เปิดให้ที่เขาใหญ่ใหญ่โตสมฐานะ โดยก่อนมีดราม่ามือที่สามแมท ภีรนีย์ก็ได้โพสต์ภาพอาชีพใหม่ที่แฟนหนุ่มเปิดให้ พร้อมระบุข้อความว่า วันนี้ถ่ายรูปไว้เพราะเนื้อไอติมหนืดเหนียวสวยงามมาก อร่อยด้วยอร่อยเลยยะละ ถ่ายรูปไว้เพื่อจะลงอวดโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าร้านจะยังไม่เสร็จดี แต่ก็อยากขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ทำร้านนี้ขึ้นมาให้แมทออกแบบให้ ออกเงินให้ไม่ใช่น้อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะเดี๋ยวใช้หนีไม่ไหว ฮารี่ ขอบคุณที่เป็นฮีโร่ในด้านความแข็งแกร่งเสมอมาไม่รู้ว่ามีเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วหรือเรียนรู้มาจากพี่ แต่ตั้งแต่อยู่กับพี่มาแมทเห็นศักยภาพในตัวเองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพี่สงกรานต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แมทในหลายๆด้าน ที่พลาดก็เพื่อได้เรียนรู้ เป็นเรื่องหลักที่ทำให้หลงรักเลยล่ะ อวยขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงก็เลยชอบทำอาหารให้ทานเพื่อเป็นการขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ รับรองว่าไอติมอร่อยไม่ขายหน้าแน่นอน สงกรานต์